สวัสดีครับ ดวงชะตาเรื่องความรักของปีระกา ครึ่งเดือนหลังจะเป็นอย่างไร และแนะนำวิธีแก้ไขท้ายคลิปครับ สำหรับคนมีคู่ในเดือนนี้ มีความรักที่ลงตัว มีการเข้าอกเข้าใจกัน รวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักไปในทางที่ดีขึ้น และช่วงนี้จะมีเวลาว่าง หรือใช้เวลากับคู่ของเรามากขึ้น รวมถึงมีเกณฑ์ได้เดินทางไปท่องเที่ยว หรือเดินทางไปทำงาน หรือเดินทางไกลกลับบ้าน หรือมีญาติฝั่งเราหรือฝั่งคู่ของเราเดินทางมาหา รวมถึงจะมีเรื่องให้เสียเงินกับการเดินทาง หรือเสียเงินกับคนรัก ทั้งเรื่องที่จำเป็นและไม่จำเป็น สำหรับคนโสด ในเดือนนี้มีเกณฑ์จะได้เจอคนที่ถูกใจ หรือได้คุยกับคนที่เข้ามาจีบ หรือเราไปจีบเขาก่อน จะสานสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้น มีความสำเร็จในการจะมีคู่ครอง หรือสละโสดเปิดตัวคู่ครองของเราก็ได้ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานเดียวกัน หรือทำงานสายอาชีพคล้ายกัน หรือได้ไปเจอกันในขณะที่ต้องเดินทางไปทำงาน หรือไปท่องเที่ยวก็ได้ แต่ถึงอย่างนั้น ก่อนจะเลือกคุยกับใคร ควรตรวจสอบให้ดีก่อน ว่าเขามีคู่ครองหรือยัง เดี๋ยวจะมานั่งเสียใจภายหลังได้ ทั้งนี้ก็อยากให้ปีระกาทุกท่าน ระวังการโดนหลอก ถูกล่อลวง ถูกขโมย เสียเงินเสียทองไม่ใช่เหตุด้วย อาจจะเกิดขึ้นได้กับตัวเราหรือคู่ของเราก็ได้ อยากให้ปีระกาทุกท่านได้สวดมนต์ทุกวัน หรือได้ไปทำบุญถวายสังฆทาน หรือได้ปล่อยกบ หรือสัตว์ใหญ่ อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เพื่อจะเสริมดวงให้ความรักของปีระกายิ่งดีขึ้นไปครับ เราทำบุญหนีบาปไม่ได้ แต่เราทำบุญหนีกรรมได้ ขอให้ปีระกาทุกท่านโชคดีครับ